หนังของคริสโตเฟอร์โนแลนเรื่อง Oppenheimer เอาเค้าโครงเรื่องมาจากหนังสือชื่อ American Prometheus ของ Kai Bird กับ Martin Sherwin มีอยู่ฉากหนึ่งที่มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเรียก Oppenheimer
You are an American Prometheus.
เราก็จะมาดูกันว่า J. Robert Oppenheimer กับ Prometheus ที่เป็น Titan ใน Greek mythology มีความเหมือนกันยังไง เขาถึงเอาไปตั้งชื่อหนังสือแบบนี้ สิ่งที่เราจะเปรียบเทียบจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือ Fire Fall และก็ Freed เราเคยเล่าเรื่องการรบระหว่างพวก Titans กับพวกเทพเจ้าซูสในเรื่องชื่อของ Titan กับ Titanic อันนี้จะเล่าต่อจากอันนั้นว่า Prometheus ซึ่งเขาค่อนข้างดัง เป็น Titan แต่ว่ามาช่วยพวกซูสสู้จนชนะซูสก็เลยอ่ะเธอทำอะไรดี ฉันมอบหน้าที่ให้เธอไปสร้างมนุษย์ละกัน Prometheus ก็เลยปั้นโคลนให้เป็นคน แล้วคนพวกนี้ก็นับถือเทพเจ้า Prometheus ก็รักคนมาก อยากจะช่วยให้คนเนี่ยได้มีวิวัฒนาการมากกว่านี้ เขาก็เลยขึ้นไปบนโอลิมปัสแล้วก็ไปขโมยไฟเพื่อจะเอามาให้คน ซึ่งอันเนี้ยซูสสั่งไว้ว่า ห้ามให้เด็ดขาด เดี๋ยวเขามีไฟแล้วเขาจะพัฒนาได้มากกว่านี้ เราอยากให้คนเนี่ยอยากได้อะไรก็ขอเรา Prometheus ก็ไม่รู้แหละ ฉันอยากจะให้เป็นของขวัญก็เอาไฟไปให้คน คนก็โอ้ มีไฟละเราสามารถจะทำกับข้าวได้ สามารถจะทำให้ตัวเองอุ่นได้ แล้วไฟอันเนี้ยเขาก็เปรียบเทียบด้วยว่าเป็น Fire of knowledge มันทำให้เกิดอารยธรรมต่อๆไป ก็เปรียบเทียบได้กับการที่ Oppenheimer เอาลูกไฟดวงใหญ่เป็น atomic fire มาให้กับมนุษยชาติเพื่อที่เขาหวังว่าจะหยุดสงครามได้ คราวนี้พอซูสรู้ว่า ฮะ ฉันได้ห้าม Prometheus ไว้แต่มันมาเอาไฟไปให้มนุษย์ โกรธมากต้องลงโทษ การลงโทษก็คือเอา Prometheus ไปผูกไว้กับหินก้อนใหญ่ทำเขาไปไหนไม่ได้ แล้วทุกวันก็จะมีนกมาจิกตับเขาไป พอตอนกลางคืน ตับก็จะโตขึ้นมาเหมือนเดิม พอเช้าก็โดนจิกใหม่ แบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ก็อันนี้เป็นช่วงตกต่ำของ Prometheus ส่วนทางด้าน Oppenheimer 4 ปีหลังจากฮิโรชิมาปรากฏว่ารัสเซียได้ทดลองระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรก Oppenheimer ก็กลัวมากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละประเทศก็จะแข่งกันทำระเบิดที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งจะไม่เหลือโลกนี้ต่อไป เพราะหลังจากนั้นอเมริกาก็ออกมาบอกว่า เราจะทำระเบิดไฮโดรเจน bomb ซึ่งมันจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิม ในการที่ Oppenheimer มีความเห็นที่ขัดกับรัฐบาลอเมริกัน ในปี 1954 Oppenheimer ก็โดนเรียกไปสอบสวน แล้วสุดท้ายก็ถูกถอน security clearance ทำให้เขาไม่สามารถจะเข้าถึงโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับการสร้างระเบิดได้อีก และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ทำงานให้รัฐบาลอเมริกันอีกเลย กลับมาที่ Prometheus ที่ถูกผูกไว้กับหิน ก็ปรากฏว่าวันหนึ่ง Hercules ได้รับหน้าที่นั้นก็คือจะต้องมาปล่อย Prometheus เขาก็เลยได้รับการปลดปล่อย เย้ ส่วน Oppenheimer ที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 1967 เมื่อปีที่แล้วคือปลายปี 2022 รัฐบาลของไบเดนก็ได้ออกมาบอกว่ารัฐบาลไอเซนฮาวเวอร์ได้ทำพลาดไปแล้ว เราไม่น่าจะไปกล่าวโทษเขาเลย ก็กึ่งจะเป็นขอโทษ ก็เลยมีคำสั่งกลับไปว่าจริงๆแล้ว Oppenheimer โอเคนะ เพราะฉะนั้นชื่อของ Oppenheimer ก็ได้ถูกเคลียร์ เย้เหมือนกัน นี่แหละค่ะ 3 หัวข้อใหญ่ๆ ที่คนเขียน American Prometheus ก็คงเห็นว่าคล้ายกันระหว่าง Prometheus กับ Oppenheimer